ไปดูการเยี่ยมเสริมกำลังใจนะคะให้กับ สาม รพสตในสังกัดของอบจ.สงขลาค่ะ อบจ.สงขลาได้ลงพื้นที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาเยี่ยมเสริมพลัง สาม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในสังกัด มุ่งยกระดับการบริการสุขภาพปฐมภูมิค่ะ วันนี้นายไพเจนมากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนายปรีชัย นายปรีชัยมาละวันโนที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาและนางทิตารีเชื้อพรามพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาลงพื้นที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาเตรียมเยี่ยมเสริมพลังสามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในสังกัดซึ่งประกอบด้วยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบาโหยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคูหาและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโหนดพร้อมพบปะพี่น้องประชาชนผู้มารับบริการและตรวจเยี่ยมสถานในการปฏิบัติงานโดยมีคณะผู้บริหารโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบุคลากรและเจ้าหน้าที่ในสังกัดร่วมให้การต้อนรับ
การลงพื้นที่ดังกล่าวนะครับเพื่อเสริมสร้างพลังให้กำลังใจและให้คำแนะนำในการดำเนินงานด้านสาธารณสุข การบริหารจัดการด้านต่างๆ ตลอดจนรับทราบปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงาน แผนการปฏิบัติงานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล พร้อมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานที่จะนำพาไปสู่การพัฒนาระบบบริการสุขภาพ ระดับปฐมภูมิอย่างยั่งยืนของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ภายหลังการถ่ายโอนภารกิจมาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนำไปสู่การพัฒนาและบริการพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นต่อไปครับ